ชาติตำบลตรง
ในช่องตำบลหนองหาน ที่เรานมัสการท่าน ท่าน ฉบับนี้ จริงๆแล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหานเนี่ย ทางผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอก็ดีทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ก็ได้ร่วมกันใจมาที่เราเข้ามา ร่วมรับใช้พ่อแม่พี่น้องและก็ชุมชนเป็นอย่างดีในเรื่องของการ จัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นในภาค การเรียนเองหรือไม่ก็เป็นการปฏิบัติ ในกิจกรรมหลายๆด้านที่มุ่ง
ผอ.นะคะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ และแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นๆท่านนะคะครูหญิงนะคะและก็คุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีสองภารกิจนะคะก็คือการประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลหรือถ้าเป็นของเดิมก็คือศกร.ตำบล 5 ดีพรีเมียมนะคะซึ่งเขาผ่านระดับอำเภอไปแล้วตอนนี้เขาผ่านระดับจังหวัดนะคะเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างขวัญและกำลังใจนะคะมอบให้สำหรับผู้ที่ทำรายงานและก็บรรลุตัวชี้วัดนะคะซึ่งตรงกันกับคำสั่งทางจังหวัด ถ้าวันไหนมีการจัดกิจกรรมก็ดูแต่ภาษาหลักฐานนะคะแล้วก็สอบถามข้อมูล มันเป็นไปตามนโยบาย ทีนี้นะคะขออนุญาตการนะคะก็ประมาณ 35 คนนี้ก็มา 2 ท่านนะคะ ก็ได้ทราบนะคะ ที่นี้นะคะในการมีด้านภาคีเครือข่ายก็จะมีคณะกรรมการไปสอบถามนิดนึงนะคะหลังจากประเมินเสร็จด้วยความรวดเร็วนะคะเราก็จะสะท้อนผลนิดนึงนะเพื่อสู่การพัฒนานะคะเพราะว่าประเมินเรื่องประเมินให้คะแนนในเรื่องง่ายมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่า
ขอนแก่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ขอบคุณครับ
เรียนคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์และตัวชี้วัด ศกร.ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม
มันมีเอกสาร ไม่เดี๋ยวดิมส่งให้พี่แว่น ดูในนี้ได้ไหมฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ส่งให้พี่แว่น
จะสร้างสนาม มีหลักของงบประมาณทางการกระทรวงศึกษา ซึ่ง
นโยบายของนักศึกษา ซึ่งสุขภัณฑ์เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะก็จะได้ตามกลุ่มนักศึกษาเขาซึ่งได้เยอะพอสมควรค่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เยอะเพราะว่าเรามี
66 ผู้อื่นครับ 65
เออนี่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 เหมือนอาจารย์ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่มันต้องเป็นมีชื่อวิทยาไหมก็คือตัวนี้เนาะค่ะ แต่นี้ก็เพิ่มเติมก็คือผู้ใช้บริการเนาะอันนี้คือกลุ่มเพื่อนครูโอเค แต่ทีนี้กลุ่มนักศึกษากลุ่มเครือข่าย ทีนี้นะคะก็จะเป็น มีเอกลักษณ์ข่ายแต่ละระดับพื้นที่ร่วมจัดการเรียนรู้ เช่น เป็นวิทยากร ค่ะ หรือว่าสนับสนุนทรัพยากร เช่นต้นไม้ เราขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเราได้ลองเล่นเราก็จะได้เราเชื่อถ้าเป็นเราเราก็ลงได้ เพราะตัวนี้เราจะรู้ว่าเขามีแต่ว่าเราที่ขนาดว่ามีคนจะได้นี้ชื่นชมเลยตัวนี้เลยแต่คนไม่ค่อยรู้ใช่ค่ะ ชื่นชมใช่ชื่นชมพี่เลยแล้วเมื่อกี้น่ะ พี่หมอน่ะเขาก็พูด
ศึกษานโยบายเราต้องรู้เลยนะอ่านเลยใครๆว่าไงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการปี67ซึ่งนโยบายบางทีก็อาจจะเอาปีเก่าๆมาก็ได้แต่ยังไงก็ตามต้องอ่านนโยบายนะคะว่าตัวชี้วัดของเราน่ะมันคืออะไรนะคะเมื่อวานประชุมใช่ไหมเขาประเมิน พนักงานราชการตำแหน่งครูใช่ไหมคะที่บอกว่า มี ที่เดียวกันไม่ใช่อยู่ตำบลนี้3 คนตำบลนี้3 คนตำบลนี้3 คนเรียกเป็นภาระเราเสียค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่แล้วเงินเดือนเราอยู่ที่ไหนซึ่งมันไม่ใช่จริงๆแล้วต้องกลุ่มนี้ละแวกนี้เท่านั้นถ้าเราจะมา